ขอความเป็นมงคลจงได้ปรากฏแก่ตัวของเธอทุกคนทั้งบุคคลที่เป็นที่รักของเธอทั้งหลาย ความเป็นมงคลจงถึงซึ่งสถานเสนาสนะที่อยู่อาศัยของเธอ สถานที่ประกอบกิจอันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเธอในทุกสถานที่ ขอความเป็นมงคลจงถึงแก่บุคคลทั้งหลายผู้เป็นที่รักของเธอก็ดีเป็นบุคคลที่เป็นญาติของเธอก็ดี และขอความเป็นมงคลเหล่านี้จงยังคุ้มครองรักษาชีวิตของเธอและทุกๆคนจงอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยเป็นอันตรายทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าสัพพสุขสัพพทุกข์ก็ดีสัพพโศกสัพพโรค สัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพอันตรายใดๆจงอย่าได้กล้ำกลายมาประทุษร้ายเธอและบุคคลที่เป็นที่รักของเธอทั้งหลายจงแคล้วคลาด จากอันตรายทั้งปวงดังที่กล่าวมา จงเป็นผู้นำพาถึงความเป็นสิริและวรรณะ สุขะและภาละ อย่างลาภสักการะเนืองนองไม่ขาดสายคำว่าไม่มีจงอย่าได้ปรากฏแก่เธอทั้งหลาย ขอเธอทั้งหลายจงเป็นผู้พรั่งพร้อมไปด้วยความ มั่นคงต่อคุณของพระรัตนตรัยเข้าถึงความดีเยี่ยงพระอริยสาวกของพระองค์ได้ตั้งแต่พระโสดาปัตติมรรค จนถึงอรหัตผลได้ง่ายในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ